สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาขอเตือนภัย สาวที่อยากมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ช่วงเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวที่เยอรมันอีกครั้งว่าตำรวจไปทลายแก๊งค้ามนุษย์ ไม่ใช่ใครที่ไหนอีกแล้วค่ะ คือคนไทยนี่แหละ เอาคนไทยมาขายนะคะ ขอเตือนคนไหนที่ไปหลงเชื่อว่าโอ้ยสามารถมาทำงานนวดที่เยอรมันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีนะคะ เฉพาะในเยอรมันเนี่ย กฎหมายตัวนี้ยังไม่มีนะคะที่ว่าออกให้มาทำงานนวดวีซ่าทำงานนวดยังไม่มีค่ะ อย่าไปหลงเชื่อนะ อย่าไปหลงเชื่อใครที่เขาบอกว่าออกสามารถทำวีซ่าให้ไปทำงานนวดที่เยอรมันได้ การทำงานนวดที่เยอรมันได้นั้น ได้เฉพาะคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเยอรมันเท่านั้นค่ะ คนที่มีวีซ่าพำนักอยู่ที่เยอรมันเท่านั้นนะคะ อย่าไปหลงเชื่อ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถูกหลอกมาบอกว่าทำงานนวด แล้วถูกหลอกเอาไปขายในซ่องอะค่ะ ที่เยอรมันเนี่ยซ่องเยอะนะคะ แล้วซ่องก็ถูกกฎหมายด้วย ถ้าใครถูกหลอกเอาไปขายในซ่องแล้วอะโอกาสรอดออกจากซ่องนั้นมันยากมากนะคะ เพราะว่าตำรวจเขาเชื่อว่าคนที่ไปทำงานอยู่ในซ่องนั้นน่ะ ทุกคนเต็มใจมา ทุกคนมีวีซ่าถูกต้องตามกฎหมาย ระวังนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้วีซ่าทำงานร้านอาหาร ไม่มีนะคะ ไอ้ทำเป็นกุ๊กอะมีแต่ว่าเราจะต้องเรียนมีใบวุฒิมีใบผ่านงานที่เมืองไทย รับรองถูกต้องตามกฎหมาย อันนั้นน่ะได้ค่ะ ถูกต้องมาได้ ยังมีกฎหมายข้อนี้อยู่ไอ้มีวีซ่าตัวนี้อยู่ค่ะ แต่ว่านายจ้างก็จะต้องเป็นคนออกทุกสิ่งอย่างให้เรา ไม่ว่าที่อยู่ไม่ว่าประกันสุขภาพไม่ว่าอะไรทุกสิ่งอย่างนายจ้างต้องทำเรื่องอย่างเรียบร้อย แล้วไปยื่นให้เรายื่นทำวีซ่าตัวนี้ อันนี้ได้ค่ะ แต่วีซ่าเด็กเสิร์ฟไม่มีนะคะ และก็ไม่มีวีซ่าเด็กเสิร์ฟไม่มี มีแต่วีซ่าที่มาเป็นกุ๊กเป็นเชฟอันนี้มี และวีซ่าทำงานนวดไม่มีนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ตำรวจทลายแก๊งค้ามนุษย์ แล้วก็เป็นข่าว ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ร้านนวดไทยเนี่ยถูกเพ่งเล็งทั่วยุโรปเลยนะคะ ขึ้นแบล็คลิสต์เลยนะว่า ไอ้ ทำงานแอบแฝง ตอนไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เขาทำเปิดร้านนวดแบบดีๆมันก็มีค่ะแบบนวดดีๆก็มีแล้วก็ไอ้พวกประเภทแอบแฝงน่ะก็เยอะไม่ใช่แค่คนไทยนะคะจีนเวียดนามทำนะคะ ลาวก็มี เพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ทำเช่นกันเขาก็นวดเป็นเช่นกันแต่ เขาจะใช้คำว่านวดไทยค่ะนะ แล้ว เหล่านั้นน่ะ เขาก็จะมีแอบแฝงเขาจะมีตุกติกของเขานั่นแหละค่ะแต่ว่าคนที่เสียชื่อเสียงเนี่ยคือคนไทย ไม่อยากให้คนไทยเราต้องไปเป็นเหยื่อนะคะ ถ้านะคะ คนที่เป็นนายจ้างบอกว่าโอ๊ยฉันทำวีซ่าให้เธอได้นะ ถ้าทำได้นะหมายความว่า เขาทำวีซ่าท่องเที่ยวให้เราพอเรามาแล้วอ่ะเขาจะยึดทุกอย่างของเรายึดพาสปอร์ตยึดอะไรแล้วก็บังคับให้เราทำงาน หลายๆคนก็ต้องจำใจทำ หลายๆคนก็สมัครใจมา อันนี้คนไหนสมัครใจมาเขาก็ไม่เป็นทุกข์แต่คนไหนที่ไม่ได้สมัครใจมาแล้วถูกหลอกมาเนี่ยอันนี้ค่ะตกนรกทั้งเป็น เพราะว่าเราจะต้องยอมทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ หลายคนมากนะคะออกข่าวในไทยออกข่าวใน ช่องทีวีอ่ะก็เยอะ อยากให้ คนไหนที่อยากมาทำงานต่างประเทศน่ะศึกษากฎหมายนะคะเข้าไปใน Google เลยถ้ามีใครมาชวนเราว่าไปทำงานไอ้ อันนี้ได้นะขอวีซ่าอันนี้ได้นะเข้าไปถามเลยค่ะเข้าไปหาข้อมูลใน Google เลย Google จะมีทุกอย่าง ให้เรา รู้ว่าข้อมูลอันนี้ไปหาข้อมูลใน Google เลยค่ะนะอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงเชื่อคำบอกเล่าไม่ว่าเพื่อนสนิทญาติพี่น้อง หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ส่วนใหญ่นะญาติพี่น้องเขาจะไม่เอาญาติพี่น้องเขามาทำหรอกค่ะเขาจะหลอกคนอื่นนั่นแหละมา ถ้าญาติพี่น้องที่จะมาทำนั้นหมายความว่าคนนั้นน่ะเต็มใจ และรู้ว่าไปเนี่ยจะต้องทำงานอะไร อันนี้เขามาถ้าเป็นญาติพี่น้องกัน แต่ถ้าคนอื่นน่ะ ถ้า ถูกหลอกมาเนี่ยอันนี้น่าสงสารค่ะ บางหลายคนที่ต้องมาจบชีวิตตัวเองไม่อยากให้ใครต้องมาจบชีวิตตัวเองแล้วหลายคนก็ต้อง เป็นจิตเวชนะคะเพราะว่าจะต้องมาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการที่จะทำบังคับจิตใจแล้วมันทุกข์มันตกนรกทั้งเป็นน่ะ เพราะว่าซ่องส่งซ่องนะคะซ่องเนี่ยมีทุกหนทุกแห่ง แล้วมันถูกกฎหมาย ใครบอกว่ายุโรปไม่มีค้ามนุษย์ มีค่ะ เยอะแยะนะคะ แต่เขาไม่ออกข่าวแค่นั้นเอง โปรดฟังคนในพื้นที่ โปรดฟังคนที่เขาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นๆนะคะ แล้วเขาเตือนจงฟังเขานะคะ ถ้าอยากมาจริงๆอ่ะ หาข้อมูลค่ะ หาข้อมูลนะคะ ขอฝากไว้เลย ไม่อยากให้ต้องมาตกนรกทั้งเป็น อยู่ที่เมืองนอกนะคะ สวัสดีค่ะ